สวัสดีพี่น้อง <laughs> มาอาหารจานเดียว
กินข้าวกับห้อง
อาหารจานเดียว
หิวแฮง
ผัดกะเพรา ไข่ดาว ไข่ฉ่ำๆ เลย โอ้ย ไข่ห้าหน่วย กะเพรา 2 กิโล ข้าวกิโลครึ่ง กินเบิดบ่น้อ
กินเบิดนั่นก็ย่างบ่ได้อะแล้ว
กะเพราเนื้อ บ่แม่นนักกินจุเด้ <laughs> โอ้ อ่ะ เฮ็ดเองดอก โอ้ มีผักพร้อมเลยพี่น้อง บักเขือ น้องแง่หนึ่งบักเขือยังได้กินเบิด 5 กิโลเขือหน่อย อ่ะ กินข้าวนำข่อย ผัดกะเพรายามมื้อแลง ไข่ ฉ่ำๆ เลย ผัดกะเพรานี่ขาดบ่ได้คือไข่ดาวเนาะ ต้องมีไข่ดาว ไข่ดาว
แล้วแต่คนเนาะ บางคนเขาก็มักไข่ต้ม
ไข่ต้มก็แซ่บ ต้มอย่าให้สุกนะ เพราะเป็นยาง
คือยางบักตูมอะ แต่ว่าข่อยมักไข่ต้ม ไม่ต้องกินไข่ดาว
กินแล้วก็นอน นอนแล้วก็ตื่น มื้ออื่นเช้าเฮ็ดงาน เอาอยู่บ่เนี่ยแหละชีวิตเฮา
ถูกต้อง
เช้ามาออกเฮ็ดงาน ค่ำมาเข้าฮัง ตื่นมาออกจากฮัง หาอยู่หากินเลย คือนกคือกานี่แหละ สัตว์โลก <coughs> สัตว์โลกทุกชนิดเป็นคือกันเบิด
ปลาเล็กกินปลาใหญ่กินปลาเล็ก เออ ฉันใส่พริกหน่อยเดียวคือเผ็ด
เฮ็ดงานส่งปีมาร์คเพิ่นก่อน บ่มีคลิปลง คือกันบ่พี่น้องแต่ละมื้อเนาะ ครีเอเตอร์ จั่งซี้แหละชีวิต ทำงานส่งเพิ่น
อาหารจานเดียวง่าย
กินอาหารจานเดียวเลยพี่น้อง ง่ายๆง่ายๆแต่อร่อย อย่าไปกินหลายเลย กินหลายบ่ได้ผัดกะเพรากับข้าวไข่ดาว คันกินหลายมันสิ อิ่ม <laughs> อิ่มคือว่านะโอเคครับ